มาเราหลังจาก EP แรกนะคะแล้วก็จะมาทำคุกกี้ต่อกันเลย อันนี้เราใช้เป็นกลิ่นนมฮอกไกโดนะคะ ใส่หนึ่งฝา อันนี้เราขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ไม้พายมันจะแบบไม่ค่อยถนัดเนาะ เราล้างมือแล้วนะคะ แล้วก็ โอ้ หอมจริง หอมเหมือนแบบไอติมเลย มันจะแบบเป็นเนื้ออย่างนี้นะ ตอนแรกคิดว่ามันแบบมันจะได้หรือเปล่าถ้าเราไม่ใส่นมนะคะ แต่ถ้าเราใส่เนยมันก็จะได้
อืม
เพราะมันจะละลายมั้งใช่ไหม
มีสูตรแล้วเนี่ยเอาโปะโปะแป้งให้หมดค่ะเอาอันเนี้ยโบ๊ะไปใส่แป้ง
ใส่ มันติดอะ
เออไปกดไม่เป็นไรติไม่เป็นไรแต่นั่นแหละจะได้เข้ากันหรอก อ่ะกดกดกดตรงนี้แหละจะเหนื่อยนิดนึง
มันไม่เหนื่อยแต่ว่ามันแบบติดอะ <laughs>
อืมพูดถึง400 กรัมก็ไม่เยอะหรอกนะ มันก็ได้ครั้งหนึ่งพอดีอ่ะ
เราชอบใช้มือมากกว่าเพราะว่ามันไม่ค่อยติดมือ
อยู่ในบ้าน
มัน
มันเนยหรอก
แต่ว่ามันแบบมันไม่ติดแบบเนี้ย มันไม่ติดแบบอย่างเงี้ย
เราแบบว่าทางลัดนะคะใช้อันนี้เอา
อย่างเงี้ย เนี่ยมันไม่ติดอย่างเงี้ยไม่เอาเห็นไหมมันไม่ติดอย่างเงี้ย
อืมอือฮึ
เดี๋ยวดูดิยังไงก็ไม่ติดเห็นไหมคะ
อืมมันมีเนยไงลูก เนย
อันนี้คือครั้งแรกของการใช้
เตาอบ
เตา
<laughs> อันนี้ซื้อมากี่ปีละ หลายปีมาก
แล้วก็เพิ่งเอาออกมาตั้ง
ซื้อมาตั้งแต่3 ปี4 ปีแล้วอะ
อุ้ยเป็นอย่างนี้แล้วทุกคน
ใช่ไหมประมาณนี้ไหมที่โรงเรียนทำอะ
ไม่ใช่ มันจะตอนนั้นมันต้องใส่แป้งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มันเหลวกว่านี้ไหม texture มันอะ
ไม่แล้วมันแข็งกว่า ไม่แต่ตอนที่แต่ของคนอื่นอะที่เขาทำใช่ไหมเขาต้องใส่แบบเป็นแป้งอะแบบแป้งเยอะๆแล้วก็แบบมันนวดนวดได้อะแต่ว่าอันนี้มันแบบ มันเหลวๆนิดนึง
เหลวเหรอ
ไม่มันเป็นเนื้ออย่างเงี้ย แต่ว่านั้นมันเป็นเนื้อแบบแป้งแบบเนียนนุ่มเลยเหมือนแบบเหมือนเพโดอะเหมือนอย่างนั้นเลย
อ่า
แต่ว่าเห็นไหมมันถ้าเห็นไหมเราจะลอง นี่เราขันชอบทำอย่างนี้
อ่า
ก็คือกลิ่นอะ กลิ่นเนย แล้วก็หอมมากเลยนี่นะคะนี่ อุ้ย
เอาเดี๋ยวไม่ได้กินกันพอดี โอเคยัง
โอเคน่าจะได้แล้ว ก็ใส่ chocolate chips นะคะ
อะไรนะคะ
ใส่ chocolate chips นะคะ
<laughs> ตัดไม่ออกเหรอป๊า ไม่งั้นต้องใส่กระปุก ช็อกโกแลตชีสไปเดี๋ยวถ้าของขวัญเอามากินกับอะไรก็ได้นะมันเยอะมากอันนั้นอ่ะ
กินกับนมละลายนมได้
อืม
นี่ค่ะทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าเราจะแบบปั้นให้เป็นคุกกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแจกพี่ๆที่ออฟฟิศ ถ้าให้เขาชิมว่าอร่อยหรือไม่อร่อย เพราะ พี่ที่ออฟฟิศใช่ไหมคะมันจะมีสกุชชี่หนึ่งที่เป็นแบบคุกกี้ที่เป็นแบบเป็นขนมปังอย่างเงี้ยค่ะหนูเอาไปหลอกพี่เขาพี่เขาไม่เชื่อแต่ว่าอันนี้ถ้าเขาเอาไปอาจจะเชื่อก็ได้ หรือไม่เชื่อเพราะว่าเขาเกี่ยวกับสกุชชี่หรือเปล่า
อื
กินโชว์เลย
ม
โอเค ได้แล้วนะคะก็จะเป็นเนื้อแบบนี้นะ ฝากคลิปนี้ถึงป้าทัศน์หน่อยนะคะ
<laughs>
อ่ะ
นี่จะเป็นนี้
ใช้เยอะไหมครับ
มาเธอไปแงะมาให้ละอุ้ยทำมันละลายเหรอ
ใช้เยอะไหม
เทเทเลย
อ่ะค่อยๆใส่ไปเลย
เทเลยเท
ใช้เยอะไหมเอ่ย
ใส่อีกใส่อีกใส่เยอะๆอีกนิดนึง
เยอะเยอะ อร่อย เดี๋ยวก็จุ๊บเลยว่ะ
อ่ะคลุกดิ
อ่า
อุ้ย
โอ้โหกระจุยกระจายหมด
กระตุย
ไม่กลัว
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึง
เพราะมัน
สูตรนี้เน้นคุกเน้น
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงนะครับ
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงนะครับมันจะกลายเป็นช็อกโกแลตแล้วนะ
โอเค คลุกคลุก
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาถึงขั้นตอนที่ใส่ฟลอยด์กันนะคะแล้วก็จะเป็น
ปั้นใช่ไหม
ช็อกโกแลตชิพอย่างนี้ได้แล้ว ตอนนี้นะคะทุกคนที่เราชอบมากเลย
อ่า
กินได้ด้วยแล้วก็เล่นได้ด้วย
ปั้นเลย แกะป้าวางอันนี้หน่อย
ป้าแกะฟอยล์ให้หน่อยจ้ะ อีกนิดนึงนะคะอีกนิดนึง
ลูกมือ ลูกมือเนี่ย
ลูกมือ
มันไม่ติดมือเลย ติดแค่
อ้าวเร็วๆลูก
ฟลอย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 ช็อกโกแลตชิพส์ชิพส์
อ้าวปั้นเลยค่ะ
จะมาปั้นกัน
ก็แบ่งช็อกโกแลตให้มันทุกก้อนต้องมีช็อกโกแลตให้เท่าๆกันนะ
ไม่ต้องเท่าหรอก
นับเม็ดไหม
นะ
<laughs>
ก็ประมาณนี้พอไหม
แล้วแต่หนูเลย
chips chocolate chips
นี่มันช็อกโกแลตเหรอไอ้คุกกี้เนี่ยนะ
คุกกี้ช็อกโกแลตชิพ
อึ๊บนะคะ
ถ้าเราวางอ่ะเนี่ยมันจะลายอย่างเงี้ย
ไม่ต้อง
ไม่เป็นไรก็รีบดีไงแล้วเดี๋ยวเราไปอบป้าแล้วเตาได้ยังอ่ะ
ป้าต้องรีบป้าถ้าหนูทำอันนี้ป้าต้องไปรีบเลยนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะละลาย
รีบเลยนะ <laughs> ลูกมือ
เร็ว
ลูกมือต้องรีบเลยนะ
เร็ว
เสร็จแล้วเนี่ยรอเธอใส่เลย
เอ้ยเอาก้อนขนาดดีๆดิเดี๋ยวได้แจกแต่ละคนเท่ากัน
มันใหญ่ไปเปล่า
มันใหญ่ไปแล้วเดี๋ยวมันจะไม่สุกเท่ากันนะของขวัญข้างในอันนึงจะไม่สุกอีกอันนึงจะไหม้อย่างเงี้ยเอาให้มันใกล้เคียงกันนะคะ
ได้ไหมอย่างเงี้ย
ก็หนูดูให้มันใกล้เคียงกัน ใหญ่ๆจนเกินไป
ได้ เหมือนกุ้ยช่ายเลย
เออเหมือนกุ้ยช่าย มันเป็นหน้าตาอย่างนี้เหรอถูกแล้วเหรอ
คิดว่านะ
จะกินได้ไหมเนี่ยไอ้ขวัญ
กินได้สิ
โอ้ หนูมี skill ทางด้านการทำขนมหนูไปทำที่โรงเรียนมาเหรอคะ
แต่ว่านะ
อืม หนูก็เลยอยากจะกลับมาโชว์ให้แม่กินมั่ง
ตบตบมันหน่อยไหม
โบ๊ะโบ๊ะโอเคโอเคอะ เดี๋ยวมันจะได้ไม่หลายก้อนเอ้ยก้อนไม่ต้องใหญ่มากเดี๋ยวแบ่งกันไม่พอ คนละหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ให้เราต้องกินด้วยเราต้องกินด้วยนะไม่ใช่ไปแจกอย่างเดียวนะ
ใช่ อ้าวงั้นเธอก็ต้องทำเล็กๆหน่อยสิ เอานั่นแหละไม่ก้อนนั้นไม่เป็นไรอันนั้นแจกพี่ๆไงคนละก้อนไปเลย
อ่า
ตัวอีกถาดหนึ่งแล้วมีกี่อันนะ
แล้วที่เหลือเออ พี่กี่คนป๊า
มีสองถาดอะเธอใส่ให้พอดีแล้วกัน
ห้าคนที่ออฟฟิศอะ ไม่รวมลุงวิรัตเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลุงวิรัตด้วย
เตาพร้อมแล้วเธอ
อืมเร็วๆ
ตรงกลางอีกอันหนึ่งไหม
อืมอืม
ใส่ไปเลยมีแค่สองถาดเธอใส่แน่นๆไปเลย
ใส่ใกล้ๆกันหน่อย
ใกล้ไม่ได้แม่
ฮะ
ใกล้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แต่ถ้าถาดอย่างเงี้ยอาจจะได้ใกล้ได้อยู่
ได้ไม่เป็นไรหรอก
ไม่แต่ถ้าตอนนั้นมิสวีเคอะ
อืม
ที่เขาสอนมาทำอาหารอะ
แต่มันกรอบก็ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นคุกกี้
มันจะเหลืออย่างงี้แม่ทำเป็นถาดเดียวกันแล้วค่อยหั่นหั่นหั่นนะ
โอ้โห
ไม่เป็นไร <laughs> มันกรอบดิมันจะแตกมันจะแตกหมด
โอเค
ให้มันสวยๆเอาชิดๆกันเอาขยับให้หน่อยได้ไหมตรงเนี้ยขยับหน่อย
เนี่ยขยับออกมา
อืม
เออเนี่ยจะมีพื้นที่ว่างแล้วเห็นไหม
อืม ตายแล้วฝีมือลูกสาวแม่
อันนี้ปลาท้องไม่ค่อยดีไม่กินนะ
<laughs> เอาการยิ้มเลยสิ
นี่นะคะเราก็จะ
ยิ้มสิ one two
แล้วก็มาทำต่อพอยัง
อ่ะโอเค
อีกนิดนึงไหม
เหลือเยอะอยู่นะน่ะเออใส่ได้อีก ขวัญเอาไซส์ใกล้ๆกันนะลูก
เดี๋ยวคนอื่น
ไม่อย่างนั้นอ่ะ มันจะไอ้นี่ไป มันจะไม่สุกพร้อมกัน
อุ้ย
เนี่ยเสร็จแล้วหนึ่งถาดถาดต่อไป
อย่างกับ อย่างกับขนมไหว้พระจันทร์
ได้แล้วมั้งต่อมาของเราเลยนะ
อ่ะ โอเค
ของเราใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
มันมีกี่คนนะอ๋อได้แล้ว
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวไอ EP 3 เดี๋ยวเรามาดู
เดี๋ยวเรา ปีสาม
ตอนไอ้นี่ละกันตอนของขวัญทำเสร็จแล้ว
ตอนแบบว่าตอนแบบกิน
ค่ะให้กำลังใจของขวัญด้วยนะคะ
ถ้าอร่อยก็ ถ้าเปิดร้าน
เดี๋ยวเล่าให้ฟังอ๋อ
โอ้โหสะบัดตะกระดุยกระใช่ใช่